เด็กน้อยเลี้ยงวัว อันนี้แดดเปรี้ยงแล้วนะครับ แดดขึ้นแล้ว แดดขึ้นแล้ว ร้อนแล้ว คนหาปลาก็ยังหาปลาอยู่ กลับกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัด คูหาสวรรค์ สวยเหมือนกันครับ กลับแล้วกลับแล้ว เรามาแต่เช้ายังไม่มีคนมาหรอกครับ เรามาเก็บภาพสวยๆ คุ้มค่ากับการมา ครั้งนี้มาก บ๊ายบาย โขงเจียม เจอกันใหม่ทริปหน้า ทริปหน้าน่าจะเอารถมานะครับ นู่นคนก็กำลังหาปลาอยู่ โอ้นกเขาเยอะมากเลยครับ ไปแล้ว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  โอ้บอกเลยบรรยากาศดีมากๆ แต่ต้องตื่นเช้าหน่อยนะครับ อุ้ยมีอะไรลอยข้ามน้ำนู่น มองเห็นไหมครับ มุมนี้ก็สวย มองเห็นแก่งเลยนะ น้ำแห้งเยอะมากครับผม บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าครับ นู่นทางขึ้นวัดฝั่งลาวครับผม มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมครับ จะมีทางขึ้น ขาวๆนู่นครับ วัดอยู่บนภูเขาแน่เลย อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่วัดครับผม ขออภัย สายตาไม่ดี โอ้เป็นเสาสัญญาณ เอ้าเราก็นึกว่า โอ้แผนผังนี่มองไม่รู้เรื่องละ <coughs> แม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียมมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า ดอนด่าน ปากแม่น้ำมูลเป็นบริเวณ ที่แม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงเกิดเป็นสีของแม่น้ำ ที่ต่างกัน จึงเรียกกันอย่างคล้องจองว่า โขงสีปูน มูลสีคาม จุดที่สามารถมองเห็นแม่น้ำสองสีได้อย่างชัดเจนคือบริเวณตลิ่ง แม่น้ำมูล แม่น้ำโขงหน้าวัดโขงเจียมและบริเวณบางส่วนของหมู่บ้านห้วยหมาก ในเดือนเมษายน จะเป็นเดือนที่เห็นความแตกต่างของสีน้ำได้ชัดเจนที่สุด นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงยังมีบริการเรือพาล่องชมทัศนียภาพ สองฝั่งแม่น้ำ หรือซื้อของที่ระลึกที่ตลาดหมู่บ้านในฝั่งประเทศสาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ด้วย เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ